ทางของโบ๊ทเฮาส์เนี่ยได้ใช้ ผู้บริหารที่เป็นมืออาชีพบริษัทที่มีความเชื่อถือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาโครงการ 6 ปีที่เรามาอยู่เนี่ย นะครับ เนื่องจากว่าโบ๊ทเฮาส์นี่ถือว่าเป็นโครงการที่ ค่อนข้างถือว่าใหญ่นะครับ จุดดีของโครงการโบ๊ทเฮาส์นี่คือ การให้ space ของพื้นที่ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วเจ้าของโครงการและผู้บริหารก็ค่อนข้างจะเอาใจใส่ในเรื่องของพันไม้
โบ๊ทเฮาส์คือโครงการในฝันของแอนนะคะ ติดทะเลค่อนข้างจะ private สาธารณูปโภคค่อนข้างที่จะครบ แล้วก็ไม่ไกลจากตรงนี้มาก ไม่ไกลจาก พระรามสอง ในทุกสัดส่วนเนี่ยเขาจัดได้พอดิบพอดีเหมือนกัน มีทั้งคลับเฮาส์สระว่ายน้ำรอบๆโครงการ แล้วเขาจัดวาง layout ได้ค่อนข้างดีค่ะ
เวลาเลือกซื้อคอนโดนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะพิจารณาจาก คอนเซปต์ของโครงการนะคะ facility ต่างๆ การออกแบบ แล้วก็ อย่างห้องที่ซื้อค่ะเป็นห้อง loft ซึ่งที่อื่นเนี่ยจะไม่มีทำนะคะ แล้วก็มาเห็นปุ๊บเนี่ยก็คือชอบมากเลยอะค่ะ แล้วก็ยังไงก็ต้องโบ๊ทเฮาส์เนี่ยแหละค่ะ